เชฟสาวทะลุมิติ บทที่ 4 เพียงเพราะเป็นสตรี
เสียงดังระวังคนข้างนอกจะได้ยินนะ
ซิงถิงเอ่ยเตือน นางรู้สึกแปลกใจนิดหน่อยที่ได้ยินอู๋ซวนพูดแบบนั้นทำเอาแอบลอบยิ้ม
ลืมตัวไปหน่อย
เยว่สือรีบปิดปากตัวเองทันที ก่อนจะเอ่ยออกมาอีกครั้งด้วยน้ำเสียงที่เบากว่าเดิม
ยินดีที่ได้รู้จัก ข้าชื่อเยียวสือ เจ้าชื่ออะไรหรือ
ข้าซิงถิง
เยว่สือพยักหน้า ก่อนจะชวนคุยต่อตามประสาคนพูดมาก
นี่เจ้าอยู่กับอูส่วนมานานแล้วหรือ
ก็ประมาณเดือนกว่าแล้ว
แล้วช่วงนี้เจ้านี่เป็นยังไงบ้างล่ะ
เขาชี้ไปที่อู๋ซวนพลางยิ้มกวนๆ อู๋ซวนปัดมือของเยว่สือออก ก่อนจะล้มตัวลงนอนเหมือนเดิมโดยไม่พูดอะไรเยว่สือที่เห็นท่าทีของสหายตนเองก็เพียงแค่ยักไหล่เบาๆอย่างไม่ถือสาเพราะชินแล้ว ก่อนจะเปลี่ยนไปนั่งอยู่ที่เตียงซิงถิงเพื่อที่จะคุยกันให้ถนัด
ว่าไง เจ้าว่า เจ้านั่นนิสัยเป็นอย่างไร ไม่น่าคบด้วยเลยใช่หรือไม่
ซิงถิงหัวเราะเบาๆ
ก็ ข้าไม่รู้สิ เขาไม่ยอมคุยกับข้านี่
โห ไอ้คนหยิ่ง
เขาหันไปแยกเขี้ยวใส่สหายที่นอนหันหลังอยู่อย่างไม่สนใจ ก่อนจะเอ่ยต่อ
เจ้าไม่ต้องไปถือสาเขาหรอก จริงๆ แล้วกว่าข้าจะสนิทกับเขานานๆหลายปี นี่รู้ไหมตอนข้าเด็กๆนะข้าไปเที่ยวเล่นที่บ้านหูซวนประจำ อาหารที่บ้านมันอร่อยมาก
อย่าพูดมากได้ไหมข้าจะนอน
เสียงของอู๋ซวนที่บ่งบอกว่าไม่สบอารมณ์ทำเอาเยว่สือคนพูดมากปิดปากตัวเองทันที พลางทำหน้าสำนึกผิด
ข้าขอโทษ ข้านึกว่าเจ้าจะทำใจได้แล้วเสียอีก
เอ่อคือ
ซิงถิงรู้สึกกระอักกระอ่วนกับบรรยากาศภายในห้อง จากที่นางได้ยินมาจากซือเทียนนางจึงพอเข้าใจอยู่บ้าง ซิงถิงจึงรีบชวนเปลี่ยนเรื่องคุยเพื่อไม่ให้บรรยากาศอึดอัดเสียก่อน
จริงสิเยว่สือ เจ้าหนีพวกเขามาทำไมหรือ
อ้อไม่มีอะไรมากหรอกข้าก็แค่ เล่นสนุกนิดหน่อย
เขาฉีกยิ้มกว้าง ก่อนจะหยิบกำไลสีเงินเรียบๆ วงหนึ่งออกมาแล้วเอ่ยกับอู๋ซวน
เอาไปของเจ้าน่ะ
เขาโยนกำไลไปบนเตียงของอู๋ซวน อู๋ซวนหยิบกำไลคุณตาขึ้นมา
เจ้าเอามาได้ยังไง
เงินแค่ไม่กี่ตำลึง ข้าก็หามาไถ่ให้เจ้าไง เอาเถิดไม่ต้องกังวล ข้าไม่ได้ขโมยมันมาหรอกน่า สิ่งนั้นเป็นของสำคัญไม่ใช่หรือ เก็บเอาไว้ดีๆก็แล้วกัน
ถึงโยวซือจะเอ่ยว่าไม่กี่ตำลึง แต่ทว่าเขากลับต้องใช้เวลาไปหลายเดือนกว่าจะรวบรวมเงินไปไถ่คืนมาได้ครบ ซึ่งที่เขายอมทุ่มเทขนาดนี้ก็เพราะว่าสิ่งนี้เป็นของดูต่างหน้าสิ่งเดียวสำหรับสหายของเขา และแม่ของอู๋ซวนก็เป็นผู้มีพระคุณของเยว่ซือด้วย
อืม ขอบใจ
เอาละ ในเมื่อหมดธุระแล้วข้าคงต้องขอตัวแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่
เยว่สือโบกมือให้ทั้งสองก่อนจะกระโดดออกไปจากทางหน้าต่าง
นั่นไง เจ้าเด็กหัวขโมยมันอยู่นั่น
เสียงคนที่ไล่ตามจับเยว่สือตะโกนลั่นเรียกพวกพ้อง เสียงเอะอะโวยวายข้างนอกดังเกือบครึ่งชั่วยามกว่าจะสงบลง ซิงถิงมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพวกที่ตามจับเยว่สือกลับมาด้วยท่าทีหงุดหงิดก็รู้ว่าเยว่สือคงหนีเอาตัวรอดไปได้แล้ว นางหันไปมองอู๋ซวนที่นอนมองกำไลด้วยแววตาเศร้าสร้อยแล้วถอนหายใจ นางเองก็ไม่ถนัดที่จะปลอบเด็กเสียด้วย
ข้าไม่รู้หรอกนะว่าเจ้าเจออะไรมา แต่หากว่าคนบนฟ้ารู้ว่าเจ้ายังจมอยู่กับอดีตแบบนี้นางคงเสียใจแย่
อู๋ซวนหันมามองเด็กที่มีคำพูดไม่สมกับเด็กโดยไม่เอ่ยตอบอันใด
นอนเถอะดึกแล้ว
นางเอ่ยพร้อมกับหลับตาเข้าสู่ห้วงนิทรา เช้าวันต่อมาภายในห้องครัวยังคงยุ่งวุ่นวายเหมือนเดิม แต่ทว่าวันนี้กลับยุ่งไปมากกว่าเดิม เหตุก็เพราะมีแขกพิเศษมาเยือน
เร็ว ๆ ทุกคน เร็ว ๆ
พ่อครัวซือเอ่ยเร่งขณะที่ตนเองกำลังง่วนอยู่กับการเร่งทำอาหารสำหรับแขกขาจร ส่วนทางซิงถิงนั้นนางกำลังจัดเตรียมอาหารให้กับอำมาตย์ท่านหนึ่งจากต่างเมืองที่ให้เกียรติมาพักในโรงเตี๊ยมเพราะได้ยินว่าอาหารที่นี่อร่อย เมนูที่นางทำในวันนี้คือปลานิลนึ่งซีอิ๊วและกระเพาะปลาน้ำแดง
อู๋ซวนข้าฝากเจ้าจัดการปลาให้หน่อยนะ
อืม
อู๋ซวนรับคำ แล้วนำปลานิลตัวใหญ่ไปขอดเกล็ดล้างให้สะอาด ขณะที่ซิงถิงรอปลาจากอู๋ซวน นางก็จัดเตรียมเครื่องสมุนไพรอันได้แก่ตะไคร้ ขิง และข่ามาจัดการหั่นให้เล็กแล้วนำไปตำให้เข้ากัน เมื่ออู๋ซวนนำปลากลับมาให้ นางก็จัดการยัดไส้เข้าไปในท้องปลา ก่อนจะวางใส่ถาดโรยด้วยเห็ดหอม แล้วฝากอู๋ซวนนำไปนึ่ง ซิงถิงจัดการเตรียมส่วนผสมสำหรับราดปลา ด้วยการนำน้ำมันงา น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาล และน้ำเปล่ามาผสมให้เข้ากันเตรียมเอาไว้ ก่อนจะไปทำกระเพาะปลาต่อ
ซือเทียนเตรียมกระเพาะปลาเสร็จหรือยัง
ใกล้แล้ว
ซือเทียนตอบขณะกำลังจริงจัง การเตรียมกระเพาะปลานั้นมีขั้นตอนยุ่งยาก เขาต้องนำกระเพาะปลาไปใส่แป้งมันผสมกับน้ำเปล่า แช่เอาไว้จนนิ่มแล้วบีบน้ำออก โดยต้องใช้สองมือประกบอย่างระมัดระวังไม่ให้กระเพาะปลาเละเสียก่อน ซิงถิงจัดการตั้งหม้อให้ร้อนด้วยไฟกลาง ก่อนจะนำต้นหอมและขิงลงไปในหม้อจนมีกลิ่นหอมออกมา ในขณะนั้นเองซือเทียนก็เสร็จพอดี นางจึงนำกระเพาะปลาลงไปในหม้อแล้วเติมน้ำเปล่า นางต้มจนกระเพาะปลานิ่ม แล้วเปลี่ยนน้ำสองรอบเพื่อขจัดไขมันออกให้ได้มากที่สุด ก่อนจะตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำแล้วนำไปแช่ในน้ำสะอาดก่อนจะส่งให้ซือเทียนไปบีบน้ำออก แล้วทำการปอกไข่นกกระทาขณะที่รอซือเทียน ซิงถิงก็ไปดูปลาที่นึ่งเอาไว้ เมื่อเห็นว่าปลาสุกดีแล้ว นางก็จัดการราดเครื่องปรุงที่เตรียมเอาไว้ลงไปบนตัวปลา แล้วให้นึ่งต่ออีกสักพัก โดยนางฝากอู๋ซวนเอาไว้ว่า
รออีกประมาณ3 เฟิงเจ้าก็ยกออกจากเตาได้เลยนะ แล้วฝากโรยเครื่องอบไว้อีกประมาณ5 เฟิงด้วย
อู๋ซวนพยักหน้ารับ ซิงถิงกลับมาเตรียมกระเพาะปลาต่อ นางตั้งกระทะใส่น้ำมันรอน้ำมันร้อนแล้วนำเห็ดหอมปรุงรสเกลือลงไปผัดจนเห็ดหอมสุกเตรียมเอาไว้ ขณะที่ตั้งหม้อไฟกลางนำอกไก่ลงไปต้มเอาน้ำหวานแล้วตักไก่ขึ้นมาพักไว้ชั่วครู่ เตรียมให้ซือเทียนนำไปฉีกเป็นเส้นเล็กๆ นางจัดการนำวัตถุดิบทั้งหมดที่เตรียมไว้ใส่ลงไป ปรุงรส แล้วใส่แป้งลงไปผสมให้ได้ความหนืดได้ที่ตามต้องการ
ชิงถิง อาหารของท่านอำมาตย์เรียบร้อยหรือไม่
พ่อครัวซือถามขึ้น ขณะเดินกลับมาห้องครัว
เสร็จแล้วขอรับ
ซิงถิงเอ่ยเมื่อเห็นว่ากระเพาะปลาเดือดพอดี นางตักใส่ในชามใบใหญ่ แล้วโรยหน้าด้วยไก่ฉีกกับผักชี ก่อนจะเดินไปดูปลานึ่งที่อู๋ซวนจัดเตรียมตามที่นางบอกเอาไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วส่งให้เสี่ยวเอ้อรับไป
นึกว่าจะไม่ทันแล้ว
ซือเทียนถอนหายใจก่อนจะนำผ้ามาซับเหงื่อ
นั่นสิ
ซิงถิงเอ่ยผสมโรงก่อนจะหัวเราะเบาๆแล้วนั่งพักเหนื่อยเอาแรง แต่ทว่าเพียงชั่วครู่รายการอาหารใหม่ก็มา
ผัดหมี่ซั่วหนึ่งที่
ขณะที่ห้องครัวกำลังยุ่ง ทหารนายหนึ่งเดินเข้ามาในห้องครัวอย่างถือวิสาสะ ก่อนจะมองไปรอบๆห้องครัวที่มีคนอยู่ประมาณสี่ห้าคน
ผู้ใดเป็นคนทำอาหารให้ท่านอำมาตย์
ข้าเองขอรับ
พ่อครัวซือเอ่ยขึ้นก่อนที่ซิงถิงจะออกตัว นางหุบปากที่กำลังจะอ้าตอบทันทีแล้วลดมือที่ยกค้างเอาไว้ลง
ท่านอำมาตย์ต้องการมอบรางวัลให้เจ้า ตามข้ามา
โอ้ ขอบพระคุณขอรับ
พ่อครัวซือรีบเดินตามทหารนายนั้นออกไปทันที
ซิงถิงคือว่า
ซือเทียนเอ่ยอย่างกระอักกระอ่วน เขาเองรู้สึกว่าพ่อตนเองทำไม่ถูก ทั้งที่อาหารพวกนั้นซิงถิงเป็นผู้ทำด้วยตนเองแท้ๆ
ไม่เป็นไร
ซิงถิงเอ่ยตอบแล้วยิ้มน้อยๆก่อนจะลงมือทำอาหารต่อทันที ไม่นานนักพ่อครัวซือก็กลับมาพร้อมกับใบหน้าที่เผยรอยยิ้มแป้น ภายในมือของเขาถือถุงเงินใหญ่มาหนึ่งถุงก่อนที่เขาจะเรียกทุกคนมารวมกันแล้วหยิบเงินออกมาเป็นสามกอง ซิงถิงได้200อีแปะ ซือเทียน200อีแปะ และอู๋ซวน50อีแปะ การแบ่งเงินนั้นเห็นได้ชัดว่าลำเอียง แต่ทั้งหมดของทั้งสามคนรวมกันนั้น ยังไม่ถึง1/4ของเงินที่อยู่ในถุง อู๋ซวนรับเงินไปอย่างเงียบๆแล้วกลับไปทำงานของตนเองต่อ ส่วนซือเทียนนั้นเอ่ยแย้งออกมา
ท่านพ่อได้รางวัลมาตั้งมาก เหตุใดถึงแบ่งให้พวกเราน้อยนักเล่า อย่างน้อยก็ควรให้ซิงถิงมากสักหน่อยรางวัลนี้เป็นผลงานของเขานะขอรับ
ข้าต้องเหนื่อยกับการดูแลพวกเจ้านะ ไปไปกลับไปทำงานกันได้แล้ว
ขอรับ
ซิงถิงกับซือเทียนรับคำแล้วกลับไปทำงานต่อ แม้ซิงถิงจะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมแต่ก็ไม่อยากพูดให้มากความ เมื่อเลิกงานขณะที่นางกำลังจะกลับไปพัก นางก็บังเอิญพบกับเถ้าแก่ชางที่ไม่ได้พบมานาน
เป็นยังไงบ้างซิงถิง เก่งมาก เพราะเจ้าแท้ๆท่านอำมาตย์ถึงได้พอใจได้
เถ้าแก่พูดออกมาพร้อมรอยยิ้มที่มอบให้นางแบบเอ็นดู
ลำบากเจ้าแล้ว เรื่องที่ข้าสั่งพ่อครัวสื่อเอาไว้ว่า ไม่ให้เจ้าออกตัวว่าเจ้าเป็นพ่อครัว หวังว่าเจ้าจะไม่ถือสาข้า
ไม่เป็นไรขอรับข้าเข้าใจ
ใช่นางเข้าใจ เหตุก็เพราะว่านางเป็นสตรี นางรู้ว่าเถ้าแก่ชางกลัวเรื่องนี้หลุดลอดออกไปจึงให้ซิงถิงอยู่แต่ภายในห้องครัวไม่ให้ออกไปไหน แต่ถึงอย่างนั้นเรื่องที่พ่อครัวซือแบ่งเงินรางวัลไม่ยุติธรรมนางก็ไม่พอใจนิดหน่อยเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกไป
เถ้าแก่ไม่ต้องกังวลหรอกขอรับ ข้าไม่ติดอันใด หากไม่ได้เถ้าแก่ช่วย ข้าคงไม่มีชีวิตที่ดีขึ้นมากถึงเพียงนี้
งั้นคงต้องรบกวนเจ้ามากหน่อยแล้ว ข้าคาดหวังในตัวเจ้าอยู่นะ หวังว่าเจ้าจะถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นให้มาก วันหน้าเจ้าจะได้ไม่ต้องลำบากมากนัก
ขอรับ
เมื่อซิงถิงรับคำ เถ้าแก่ชางก็เดินจากไป
เจ้าน่ะ ที่จริงก็เจ็บใจใช่ไหมล่ะ
อู๋ซวนที่บังเอิญเดินผ่านมาได้ยินบทสนทนาทั้งหมดเอ่ยเบาๆ เพียงแค่ให้นางได้ยินขณะที่เดินผ่าน ซิงถิงมองตามแผ่นหลังน้อยที่เดินจากไปแล้วก็ถอนหายใจ ใช่อย่างที่เขาว่านางเจ็บใจจริง พลางคิดว่าเด็กที่นี่แลดูน่าสงสาร ไหนจะต้องทำงานหนักแต่เด็ก บ้างก็ต้องเอาตัวรอดด้วยตัวเองเหมือนกับเยว่สือจึงทำให้นางรู้สึกว่าพวกเขานั้นโตกว่าวัยที่ควรจะเป็นมาก น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ได้มีความสุขเหมือนเด็กทั่วๆไป ในยามวิกาลเสียงคุ้นหูดังขึ้นที่หน้าต่าง พร้อมกับเสียงเคาะเบาๆ ทำให้ซิงถิงที่กำลังหลับสบายต้องขยี้ตาตื่นขึ้น เมื่อนางลืมตาก็เห็นอู๋ซวนลุกขึ้นไปเปิดหน้าต่างให้เยว่สือเข้ามา ผู้มาเยือนส่งยิ้มสดใสแววตาเป็นประกายอย่างนึกสนุกให้อู๋ซวนและซิงถิงที่กำลังงัวเงีย
มีอะไรหรือโยวซือ
พรุ่งนี้มีเทศกาลโคมไฟพวกเราออกไปเที่ยวกันเถอะ
เยว่สือเอ่ยพร้อมกับมองทั้งสองด้วยแววตาคาดหวัง หากชอบ อย่าลืมกดถูกใจและ Subscribe กันด้วยนะ แล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ